ขณะนี้เรากำลังจะไปบ้าน กิ่วไม้สางนะครับ ตอนนี้เราอยู่ระหว่าง ทางบ้าน ห้วยตองกับบ้านน้ำส่อมนะครับ บ้านน้ำส่อม เดี๋ยวก็เราก็จะผ่านบ้าน น้ำส่อมก่อนนะครับ ตอนนี้ผม ขี่รถสองคันนะครับ นี่ เราขี่รถสองคันนะครับ เป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากนะครับ โชคดีมากครับวันนี้ เพราะว่าฝน ไม่ตก ถ้าฝนตกนี่ ทางแถวนี้จะลำบากมากนะครับ นี่คือร่องรอยนะครับ ถ้าฝนตกนี่แบบนี้จะลื่นมากนะครับ นี่เป็นรถที่เราขี่นะครับ รถซ้อนรถ นี่คือเราถ่ายไว้แค่ช่วงบางช่วงบางตอนนะครับ ถ้าฝนตกแถวนี้รถ จะลำบากมาก แต่ตอนนี้ฝนเพิ่งจะหยุดนะครับ ทางก็เลยพอขึ้นได้ครับ แต่ทางเส้นนี้บรรยากาศดีมากนะครับ เลี้ยวซ้ายคือจะเป็นทางลัดไปออกที่บ้านกิ่วโป่งนะครับ บ้านกิ่วป่งก็คืออยู่เขต ตำบลแจ่มหลวงอำเภอกัลยาณิวัฒนาเชียงใหม่นะเชียงใหม่นะครับ แต่ทางที่เรามานี้คือซ้ายของเรานี่จะเป็นเขตของเชียงใหม่นะครับ เป็นเขต เขตตำบลแจ่มหลวงของ อำเภอกัลยาณิวัฒนาเชียงใหม่นะครับ ถ้าขวามือของเราจะเป็นเขตตำบลห้วยปูลิงอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ทางเส้นนี้จะแบ่งระหว่าง แบ่งเขตระหว่างเชียงใหม่กับแม่ฮ่องสอนนะครับ แบบนี้นะครับถ้าฝนตกนี่รถ จะขึ้นลำบากมากนะครับ ตอนนี้เราใกล้จะถึง เข้าเขตบ้านขุนแม่ละอูบแล้วครับ บ้านขุนแม่ละอูบก็จะอยู่ในเขตของ ตำบลแจ่มหลวง อำเภอกัลยาจังหวัดเชียงใหม่อยู่นะครับ แต่เราไม่ได้ผ่าน หมู่บ้านนะครับ ต้อง เอ่อลงไปทางซ้ายมืออีก แต่อยู่บน ที่ ถนนนี้ก็จะมองเห็นหมู่บ้านอยู่นะครับ ถนนแบบนี้ละครับ แบบนี้ถ้าฝนตกนี่รถจะขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ขณะฝนไม่ตกนี่ก็จะขึ้นลำบากแล้วครับ ถ้าฝนตกติดต่อกันหลายวันนี่คือเดินนี่จะง่ายที่สุดนะครับ นี่ถ้าฝนตกก็จะลื่นมากนะครับ ทางแบบนี้แหละครับ ขนาดเป็นทาง เรียบๆนะครับ จะขึ้นแค่เนินนิดๆหน่อยๆ เจอแล้วลม และแล้วเราก็มาถึง เขต บ้านขุนแม่ละอุ่มนะครับ นี่ครับไปซ้ายมือ นี่เราไม่ได้ไปบ้านขุนแม่ละอุ่มนะครับ เราจะไปบ้านกิ่วไม้สัง กิ่วไม้สังก็คืออยู่ในเขตของแม่ฮ่องสอนนะครับ แต่จากที่นี่ไปอีกไกลไกลครับ เรามานี่น่าจะยังไม่ได้ครึ่งทางนะครับ บ้านขุนแม่ละอุ่มอยู่ข้างล่างโน่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นข้าวไร่สวยงามมากนะครับ ถ้าไปขวามือก็จะลงไปทางบ้านห้วยมะโงนะครับ จากนี่ลงไปอีก เอ่อ สามสี่กิโลนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ไปบ้านห้วยมะโง ห้วยมะโงก็คืออยู่ในเขตของแม่ฮ่องสอนนะครับ